มีคนจำนวนไม่น้อยเข้าใจผิดคิดว่าการทำมาหากินกับการปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่ไปด้วยกันไม่ได้ ทางที่ถูกนั้นการทำมาหากินต้องผสมผสานอยู่ในการหาธรรมนั่นเอง เพราะธรรมะหาใช่เรื่องอื่นใดที่ไกลตัวไม่ ธรรมะก็คือคุณธรรมที่ควรประพฤติปฏิบัตินั่นเอง ถามว่าประพฤติปฏิบัติตอนไหน ตอบว่าตอนที่กำลังใช้ชีวิต ตอนที่กำลังทำมาหากินกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนั่นแหละ ต่อไปนี้คือตัวอย่างธรรมะที่ผสมผสานอยู่ในการทำมาหากินยถาพุตตัญเจพยาหระ แปลว่าจงทำงานให้คุ้มกับอาหารที่บริโภค ทิรัตถุตังยสะลาพังธนลาพันจะพรามณะ ยาวุติวินิปาเตนะอธัมมจรเนนวา แปลว่า การได้ยศ การได้ลาภ การเลี้ยงชีพด้วยการยอมลดคุณค่าของชีวิตเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจ คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ Anakula ca kammantā etammaṅgalamuttamanṃ การงานไม่คั่งค้างสับสนคือมงคลอย่างสูงสุด